ค่ะวันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องน้องนิชาพระบ้านอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าของช่วงยามเย็นวันนี้นะคะพี่ๆยามเย็นวันนี้นะคะ4โมงเย็นถึง5โมงนะคะพี่ๆรายการละ100 บาทนะคะพี่ๆจ๋าของช่วงยามเย็นนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชาพาบ้านกันได้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์กันมาสอบถามรู้เพิ่มเติมกันได้นะคะ 0979924572 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ สามารถสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการละ100 บาทนะจ๊ะพี่ๆมีค่าจัดส่งบาทละ50 บาทนะคะ ของยามเย็นวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 40 รายการนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีทั้งหมด 40 รายการนะคะ สวยๆทุกรายการเลยนะคะพาบ้านพาเหมานะคะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่1นะคะพี่ๆรายการที่1นะคะ <coughs> รายการที่1นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พิมพ์เม็ดบัวนะคะ รายการนี้เนื้อผงคุกลักนะคะ พี่ๆองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไปเลี่ยมให้ลูกให้หลานของคอกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่1นะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าพาบ้านพาเหมานะคะ น้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆนะพี่ๆ ต่อมานะคะ รายการที่2รายการที่2นะคะ เป็นนางกวักนะคะ ด้านหลังเป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ นครปฐมนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าด้านหลังเป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่2นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่2นะจ๊ะพี่ๆมาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่3รายการที่3เป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะ รายการนี้นะคะ พิมพ์หลังแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พิมพ์หลังแบบนะคะ วัดเครือวันนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่3นะคะพี่ๆจ๋ารายการที่3นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่4รายการที่4นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้เป็นของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่4นะจ๊ะพี่ๆรายการที่4พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่4นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่5 รายการที่ 5 เป็นพระปิดตาเก่าโบราณไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆกันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสนใจนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 5 นะคะพี่ๆเนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพระปิดตานะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 5 นะคะ ต่อมารายการที่ 6รายการที่ 6 นะคะ เป็นพระแจกแม่ครัวนะคะ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นพระพิมพ์แจกแม่ครัวที่มาช่วยงานที่วัดนะคะ พี่ๆของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะจ๊ะพี่ๆสวยๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 6 นะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 6 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 7 รายการที่ 7 นะคะ เป็นลิงนะคะของหลวงพ่อ อันนี้ไม่แน่ใจหลวงพ่อเลยนะคะ พี่ๆเลยไม่กล้าพูดนะคะ ว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ๆแต่เป็นลิงเนื้อผงยาเก่านะคะ พี่ๆเนื้อผงเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆสวยๆเลยนะคะ พี่ๆถ้าใครรู้นะคะ รับไปได้เลยนะคะ มาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ พี่ๆเป็นลิงเนื้อผงยาเก่าไม่ทราบที่นะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 7 นะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 8 <coughs> รายการที่ 8 นะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นพระพุทธชินราชเนื้อผงนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าๆโบราณโบราณนะคะ พี่ๆเป็นพระพุทธชินราชนะคะ เนื้อผงเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 8 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 8 นะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 10 <coughs> รายการที่ 9รายการที่ 9 นะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ ของหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆของหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ เป็นของหลวงพ่ออ้นวัดบางจากนะคะ รายการที่ 9 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 10 รายการที่10นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหัวบานเย็นนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นรายการที่10นะจ๊ะพี่ๆของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้ราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมีค่าความเก่าแบบนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหัวบานเย็นนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่10นะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่11รายการที่11นะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆของหลวงพ่อเดิมนะคะ พิมพ์สองหน้านะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเลี่ยมกรอบกันมาอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพระปิดตาสองหน้านะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้นะคะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเป็นเนื้อเมฆพัดเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่11นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่12รายการที่12นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้นะคะ ของหลวงพ่อค้ำวัดพระเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋าของหลวงพ่อค้ำวัดพระเงินนะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันน้องนิชากันเลยนะคะ พี่ๆเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อค้ำวัดพระเงินนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่12นะคะพี่ๆต่อมารายการที่13รายการที่13นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนเนื้อผงนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระผงนะคะ โบราณโบราณเก่าๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าโบราณโบราณเก่าๆกันเลยนะคะ ราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ แบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงเก่าๆสวยๆนะคะ พี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่13นะคะ ต่อมารายการที่14รายการที่14นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์เม็ดบัวนะคะ5เม็ดนะคะ ของหลวงพ่อพิงค์นะคะ รายการนี้นะคะ มีเม็ดบัว5เม็ดแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อพิงค์นะคะ รายการที่14นะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่14นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะต่อมารายการที่15รายการที่15นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นกะลาแกะนะคะ ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่15นะคะพี่ๆกะลาแกะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ ของหลวงพ่อน้อยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการนี้นะคะ แบ่งปันน้องได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่16รายการที่16นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระยอดขุนพลสนิมแดงนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆน่าจะลพบุรีหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแต่ผู้ใดรู้ก็รับไปเลยได้เลยนะจ๊ะพี่ๆดูให้ถูกใจดูให้ชอบนะคะ แบ่งปันน้องได้เลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ เป็น พระยอดขุนพลนะคะ สนิมแดงนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆรายการที่16นะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่16นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่16นะคะพี่ๆต่อมารายการที่17รายการที่17นะคะ เป็นพระลือโขงนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นพระลือโขงหน้ายักษ์นะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆพระลือโขงหน้ายักษ์นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่17นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่17นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะแบ่งปันกันได้เลยนะคะเก่าๆเก็บๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ แบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการที่17นะคะพี่ๆต่อมารายการที่18รายการที่18เป็นพระคงลำพูนนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเนื้อสีดำเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระคงลำพูนนะคะ ราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพระคงลำพูนนะคะ รายการที่18นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่18นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่19รายการที่19นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์สามชายนะคะพี่ๆเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่19นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายน้องได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่20 รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ วัดบ้านแจ้งนะจ๊ะพี่ๆอยุธยานะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ อยุธยานะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะ พี่ๆสนใจรายการนี้นะคะ แจ้งได้เลยนะคะ รายการที่ 20 นะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 20 นะจ๊ะสนใจนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 21 รายการที่ 21 นะคะ เป็นตะกรุดนะคะของหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆตะกรุดของหลวงปู่ทิมนะคะเลี่ยมกรอบแบบนี้มาเลยนะจ๊ะพี่ๆเอาไปขึ้นคอคล้องใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 21 นะคะพี่ๆรายการที่ 21 นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ พร้อมมียันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 21 นะคะ ต่อมารายการที่ 22 รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระกิ่งเก่านะคะ ของหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวานะคะ พี่ๆจ๋ารายการที่ 22 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ ของหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวานะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ เป็นพระกิ่งเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆของหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานนาวานะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 22 นะคะพี่ๆต่อมารายการที่ 23 รายการที่ 23 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดโพทรายทองนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ รูปหล่อโบราณโบราณนะคะ ของหลวงพ่อทองสุขอ๋อไม่ใช่ อันนี้วัดตโนดหลวงนะคะ พี่ๆขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 23 นะคะ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะคะ ของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 23 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 23 นะคะ สนใจรายการไหนก็ทักทายน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆทักทายน้องเข้ามากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 23 นะคะ ต่อมารายการที่ 24 รายการที่ 24 นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ พี่ๆสนใจรายการนี้นะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 24 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 25 รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ รายการที่ 25 นะคะ สนใจรายการไหนก็ทักทายน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆทักทายน้องกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ100 บาทนะจ๊ะพี่ๆรายการละ100 บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะคะ สนใจรายการไหนก็ทักทายน้องนิชาได้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่ 26 รายการที่ 26 เป็นพระนางพญานะคะ รายการนี้นะคะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะคะพี่ๆจ๋าเป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันได้เลยนะคะ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะคะพี่ๆต่อมารายการที่ 27 รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ วัดระฆังนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระสมเด็จนะคะ รายการนี้นะคะ ปกโพวัดระฆังนะคะพี่ๆรายการที่ 27 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 27 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 28รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระสมเด็จอรหังนะคะ อันนี้นะคะเป็นของพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสมเด็จของพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 นะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 28 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ 29 รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบมาให้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้มาเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันได้เลยนะคะ พระสมเด็จจิตรลดานะคะ รายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 29 นะคะพี่ๆรายการที่ 29 นะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 30รายการที่ 30 เป็นพระนารายณ์แปลงรูปนะคะ รายการนี้นะคะพระนารายณ์แปลงรูปนะคะ เก่าๆสวยๆเนื้อถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระนารายณ์แปรรูปนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 30รายการที่ 30 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันกันได้เลยนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ 31 รายการที่ 31 นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จไม้แกะนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันได้เลยนะคะ พระสมเด็จไม้แกะนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 31 นะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 32รายการที่ 32 เป็นพระสมเด็จตาโรตำรวจนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเจ้าของเดิมนะคะ น่าจะเคยขึ้นคอคองใช้งานกันได้เลยนะคะพี่ๆเจ้าของเดิมน่าจะคล้องคอกันมาแล้วนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จตาโรตำรวจนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 32นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 32 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ 33 รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระลีลาหนังตะลุงนะคะ รายการนี้เป็นของหลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่ๆวัดกลางบางแก้วนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 33 นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ พระลีลาหนังตะลุงนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ พระลีลาหนังตะลุงนะคะพี่ๆหลวงปู่บุญนะคะ รายการที่ 33 นะคะ ต่อมารายการที่ 34 รายการที่ 34 นะคะ เป็นพระเลี่ยงลำพูนเนื้อดินนะคะ รายการนี้นะคะพระเลี่ยงเนื้อดินเก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ้าทักทายน้องกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 34 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่ 34 นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 35 รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์สามหน้านะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะจ๊ะพี่ๆพิมพ์สามหน้านะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการละ100 บาททุกรายการนะคะ EP 181 นะจ๊ะพี่ๆ EP 181 รายการละ100 บาททุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็ทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆทักทายน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 35 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 35 นะคะ สนใจรายการไหนก็ติดต่อน้องได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 36รายการที่36นะคะเป็นพระสมเด็จไพ่ตองนะคะรายการนี้นะคะพระสมเด็จไพ่ตองนะคะกุวังหน้านะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาพิเศษกันเลยนะจ๊ะมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่36นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่36นะคะเป็นพระสมเด็จไพ่ตองนะคะรายการนี้นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่36นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่37รายการที่37เป็นพระสมเด็จนะคะเนื้อสีเขียวนะคะพี่ๆเนื้อเขียวหยกแบบนี้หลังภาษาจีนนะคะพี่ๆมีภาษาจีน4ตัวแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้มาพร้อมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเจ้าของเดิมน่าจะเคยขึ้นคอกันแล้วนะจ๊ะพี่ๆเจ้าของเดิมน่าจะเคยคล้องใช้งานกันมาแล้วนะคะพี่ๆพระสมเด็จหลังภาษาจีน4ตัวนะคะพี่ๆเนื้อสีเขียวหยกแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อเขียวหยกแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่37นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่37นะคะสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะคะต่อมารายการที่38รายการที่38นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นพระขุนแผนใบพุทรานะคะพี่ๆจ๋า สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระขุนแผนใบพุทรานะคะสนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆพระขุนแผนใบพุทรานะคะกู่วัดใหญ่ชัยมงคลนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะกู่วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่38นะจ๊ะพี่ๆรายการที่38นะคะต่อมารายการที่39รายการที่39เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ กุลทุ่งเศรษฐีนะคะพี่ๆพิมพ์กุลทุ่งเศรษฐีนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะพระลีลาเม็ดขนุนนะคะกุลทุ่งเศรษฐีนะคะสนใจนะจ๊ะแบ่งปันน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่39ต่อมารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะคะรายการที่40นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นขุนแผนนะคะของหลวงพ่อเหรียญวัดหนองบัวนะจ๊ะพี่ๆของหลวงพ่อเหรียญวัดหนองบัวนะคะวัดไม่แน่ใจว่าวัดเดียวกับหลวงปู่ยิ้มหรือเปล่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าอันนี้น้องไม่แน่ใจนะคะแต่ชื่อวัดเหมือนกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นปี97นะคะพี่ๆเป็นขุนแผนหลวง ปู่เหรียญนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นขุนแผนของหลวงปู่เหรียญนะคะ วัดหนองบัวนะคะ พี่ๆปี 97 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะจ๊ะรายการที่ 40 นะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าน้องฝากช่องทางการติดต่อหาน้องนิชาอีกครั้งนะคะ พี่ๆจ๋าน้องติดต่อหาน้องนิชานะคะ พี่ๆรายการไหนนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลย หรือจะแอดไลน์มาสอบถามรู้เพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะพี่ๆ 0979924572 นะคะพี่ๆจ๋า 0979924572 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆรับประกันพระตรงปกแน่นอนนะคะ สนใจรายการไหนก็ทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายน้องนิชากันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ ใน EP 181 นะคะ ของยามเย็นวันนี้นะจ๊ะพี่ๆ EP 181 นะคะ รายการละ 100 บาท มีค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะจ๊ะพี่ๆ หากสนใจรายการไหนนะคะ ก็สายด่วนสายตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสำหรับวันนี้น้องต้องขอกราบลาพี่ๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ